เออไออาร์ต เออเดี๋ยวกูจะมาเล่าเรื่องการขุดกระทู้นะ ว่ามึงควรทำยังไง คือที่กูมาพูดนี่ก็เพราะว่า เดี๋ยวมึงจะทำให้เซิร์ฟมันพัง เพราะว่ามึงออกไม่ถูกระเบียบกูไม่ค่อยไว้ใจมึง เอาละ งั้นมาเริ่มขั้นตอนกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นมึงกดตัว Start ก่อน แล้วมึงก็กดออกโปรแกรม แล้วมึงก็มาเลือก Accessory พอมึงเลือกนี้เสร็จ มึงจะเห็นโฟลเดอร์สี่ตัว ให้มึงลองหาดู แต่ละอันมีคำว่า Remote Desktop Manager หรือเปล่า ของกูคือกูมีอยู่แล้ว ก็กดคลิกเข้าไป แต่ถ้าของมึงยังไม่มี ก็ให้มึงไปโหลดโดยพิมพ์ใน Google ว่า Remote Desktop Manager หรือว่ามาถามกูเอา เอาละ พอมึงเปิดมาปุ๊บ มึงก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ ให้มึงใส่ ไอ พี ไปว่า มีโอ แบบที่กูใส่เลย ให้กด Enter แล้วมันจะถามว่าให้ตกลงเราจะเข้าไหม ให้กด Connect แล้วระบบก็จะประมวลผลมาให้ ให้มึงใส่ username ว่า admin ส่วนพาสกูจะส่งให้มึงอีกที พอมึงกดโอเคมา มึงจะเห็นว่ามันมีสองตัว ให้มึงเข้าอันบนสุด พอมึงเข้าบนสุด ก็จะมาโผล่หน้ากระทู้ แล้วที่มึงจะเห็นก็คือมันจะมีพวก Login Share Map อยู่ มึงอย่าไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้ ขอให้มึงขุดอย่างเดียว แล้วจำไว้ด้วย เวลามึงขุดเสร็จ หรือว่ามึงกำลังจะปิด ขอให้มึงกดตัวนี้ แล้วกดโอเคทุกครั้ง ไม่ว่ายังไงมึงก็ห้ามเปิดคาทิ้งไว้ เพราะบางทีกูอาจจะเข้าไปใช้ระบบบ้าง ก็ขอให้มึงใช้แล้วก็ปิดเลย อย่าเปิดคาไว้เด็ดขาด หรือว่าอย่าปิดเครื่องโดยที่ไม่ทำขั้นตอนการปิดแบบนั้น ไม่งั้นมันจะเสียหมดทุกอย่าง